สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ นี่ก็มาถึงคลิปที่ 6 แล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำคล้องจองในสระอีนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปอ่านคำคล้องจอง มาฟังคำถามจากครูแต้วก่อนค่ะ อะไรเอ่ย ฉันมีผอผึ้งมาพร้อมสระอี คนไหนไม่ดี ฉันจะหลอกเอ้า อะไรคะ นี่ลองทายสิคะ อะไรเอ่ยฟังคำถามอีกรอบนะคะ อะไรเอ่ย ฉันมีผอผึ้งมาพร้อมสระอี คนไหนไม่ดี ฉันจะหลอกเอ้า อะไรคะ ลองคิดสิคะ ใบให้ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ เฉลย ผีนั่นเองนะคะ ผอ อี ผี นะคะต่อไป เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ มีผีในห้องนี้ ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาวดูน่าขำ ผีตัวดำ จำให้ดี จำได้หรือยังคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ มีผีในห้องนี้ ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาวดูน่าขำ ผีตัวดำ จำให้ดี เดี๋ยวเด็กๆฝึกท่องให้ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาเด็กๆมาอ่านสระอีกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ